สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้ก็อยู่บน Google Chrome นะฮะ ผมจะมาแนะนำวิธีการเอาช่อง Search ของ Google ตรงนี้เนี่ยครับกลับมานะฮะอ่าก็คือเจ้าช่อง Search หายไปนั่นเอง วิธีการเอากลับมานั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเจ้า Google Chrome ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงจุดจุดจุดสามจุดตรงมุมขวาบนตรงนี้นะครับ ที่ผมมาร์คสี่เหลี่ยมสีแดงไว้ให้นะครับ จิ้มลงไปหนึ่งที จากนั้นนะครับให้ไปในส่วนของการตั้งค่านะครับ หรือ Setting นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง กดเข้าไปได้เลยครับผม และให้สังเกตในส่วนของแถบทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจิ้มไปในส่วนของเครื่องมือค้นหานะครับ หรือว่าที่เป็นรูปแว่นขยายอยู่ข้างหน้านะครับ กดลงไปหนึ่งที จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆไปในส่วนของการจัดการเครื่องมือค้นหาตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรเล็กๆสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดลงมานะครับผม แล้วก็แถบตรงนี้มันจะมี Google อยู่นะครับ ให้เพื่อนๆกดจุดจุดจุดสามอันตรงนี้ทางด้านหลังเลยครับผม จากนั้นเลือกอันแรกนะครับทำให้เป็นค่าเริ่มต้นแบบนี้ครับชึบอ่าถ้าทำถูกต้องนะครับ เจ้าคำว่าค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะดีดขึ้นไปอยู่หลังคำว่า Google แบบนี้นะครับ
Okay.
เพื่อนๆก็ลองกดแท็บขึ้นมาหนึ่งอันครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะเห็นว่าเจ้าแถบ Search ของ Google เนี่ยได้กลับมาให้เราใช้งานตามปกติเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ